ฉันไม่ได้กลับบ้านมาซะนานเลย ทำไมที่นี่มันดู โทรมๆลงหรือเปล่าเนี่ย แม่ แม่อยู่ไหนน่ะ แม่ แม่ แม่อยู่ไหนน่ะ อยู่ชั้นบนหรือเปล่าน่ะ แม่ แม่ นั่นคง ไม่ใช่ อย่างที่ฉันคิดใช่ไหม นี่คง ไม่ใช่ อย่างที่ฉัน คิดใช่ไหม
ถึงเฉินลู่กว่าลูกจะกลับมา แม่ก็คงตายไปแล้ว แม่เขียนหนังสือเล่มนี้ไว้ในวาระสุดท้ายของแม่ ก่อนที่แม่จะตายแม่มีเรื่องอยากจะขอโทษลูกอยู่มากมาย แต่มีเรื่องนึงที่สำคัญมากๆ ที่แม่ต้องบอกลูกให้ได้ แม่เขียนข้อมูลไว้ในหนังสือ ให้ลูกลองไปตามหาน้องๆดู
เพราะแกคนเดียว ฉันจะต้องตามหาแกให้เจอ นี่ไง ฉันคือพี่ชายของนายน่ะ นายสนใจจะไปกับฉัน
ไม่ไปคือไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปหรอ
เฮ้ย
นี่จะไม่ไปกับฉันจริงๆหรอ
นี่นายอีกแล้วเหรอเนี่ย
เรียกฉันว่าพี่จ๋าก็ได้
ฉันบอกว่าไม่ไปไง
จริงๆนะ
นายน่ะไปได้แล้ว โห
นี่จะไม่ไปกับฉันจริงๆหรอ
โอ้ยบอกว่าไม่ไปไงไม่ไปไม่ไปกลับไปกลับไป
เรียกฉันว่าพี่ชายสิ เรียกว่าพี่จ๋าก็ได้
พี่จ๋าอะไรไม่โว้ยอย่าตามมา
นี่นายจะไม่สนใจจริงๆหรอ
เอ้ากลับมาใหม่อีก
เรียกฉันว่าพี่จ๋าก็ได้นะ
ไม่สนโว้ย
ถ้างั้น เดี๋ยวฉันมาใหม่
โอ้ย
ไปเถอะนะ
เอ้ยยังจะตามมาอีก
ไปนะ
โอ้ย
หรือจะเรียกฉันพี่จ๋าก็ได้นะ
เออ ไปก็ได้ไปก็ได้นำไปนำไป
เย่ไปกัน นี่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 
ฮะ
นายน่ะ ใช่เฉินหมิงหรือเปล่า
ใช่
ฉันน่ะกำลังตามหาพี่น้องของฉันอยู่
ใครเหรอ
ถ้านายสนใจตามฉันมาสิ
ฮะ
นายก็เป็นหนึ่งในพี่น้องของฉันนะ
อ๋อได้สิสนใจ
ถ้าสนใจก็ไปกับฉัน ตามมาเลย ฮัลโหล เฉินซาน นายอยู่หรือเปล่าน่ะ เอาล่ะ ฉันมีเรื่องที่จะบอกกับนาย คือนายน่ะ เป็นน้องชายของฉัน อ้าว ปิดประตูใส่กันซะงั้น นายเป็นพี่น้องกับฉัน ไปกันเถอะน่า ไปหาคนอื่นกันด้วย ไปด้วยกัน เอ๊ะ มันก็ที่นี่นี่หว่า ทำไมที่นี่มันดู รกร้างแปลกๆ เหมือนไม่มีคนเลยแฮะ จะใช่ที่นี่จริงเหรอวะ แม่ฉันใส่กระดาษถูกใบหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ มีใคร อยู่หรือเปล่าน่ะ ถ้ามีก็ส่งเสียงหน่อย แต่อย่าส่งเสียงเลยดีกว่า ฉันกลัว แฝดคนที่ห้า มันจะมีจริงๆเหรอวะ หรือฉันจะมีแค่สี่คนนะ แม่ฉันอาจจะจำผิด ฉันว่าคงจะมีแค่สี่คนนี่แหละ คนที่ห้าคงไม่มีจริงหรอก